นี้เนี่ย ก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับทางทททนะฮะกับทางกำแพงเพชรนะฮะที่ร่วมกันจัดงานดีๆแบบนี้นะครับแล้วก็ยังมีศิลปินอีกหลากหลายมากมายที่มามอบความสุขให้กับทุกคนในวันนี้นะครับแล้วก็ยังมีของขายของฝากอาหารเยอะแยะมากมายของทางจังหวัดกำแพงเพชรแล้วก็จากจังหวัดใกล้เคียงนะครับวันนี้ก็ได้มาจำหน่ายให้ทุกท่านกันนะครับผมนอกจากฟังเพลงเพราะๆแล้วมาร่วมสนุกกับทุกๆกิจกรรมแล้วนะครับผมก็สามารถไปจับจ่ายใช้สอยนะครับสินค้าเยอะแยะมากมายนะครับเรามีอาหารการกินเยอะมากก่อนที่จะออกมาร้องเนี่ยก็มีแฟนๆนะครับเอาอาหารจากที่นี้มาฝากด้วยก็ได้ชิมไปบ้างแล้วอร่อยมากๆนะฮะก็ อยากให้ทุกคนช่วยกันอุดหนุนด้วยนะครับนานๆทีเนาะโต้จะได้มาที่กำแพงเพชรนะครับก็ดีใจที่ได้รับการตอบรับอย่างอบอุ่นนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะมามอบความสุขให้กับทุกคนเหมือนกันนะฮะก็จบไปแล้วสามเพลงในช่วงแรกก็เป็นเพลงช้าๆเนาะเพลงช้ากับอากาศเย็นๆแต่มันก็จะจะง่วงนอนเกินไปสักนิดนึงใช่ไหมแล้วก็จะมีเพลงแบบขยับจังหวะขึ้นมาอีกหน่อยให้แบบท่านผู้ชมด้านล่างได้มีส่วนร่วมนะฮะ เพลงเนี่ยชื่อเพลงสาวนาสั่งแฟนแต่ว่าเราต้องมาทำข้อตกลงกันก่อนจะร้องนะฮะมันต้องมีการตอบรับจากท่านผู้ชมเวลาร้องข้างล่างต้องตอบมาด้วย หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอะพี่เนอะ แบบนี้ ขอดังกว่านี้ได้ไหมหากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างเนอะพี่เนอะ ต้องแบบนี้ไปฟังกันเลยครับผม เอาให้ดังเลยนะ หากมีเวลามาเยี่ยมบ้านนาบ้างนะพี่นะ อย่ามัวไปเหอะแสงไฟในเมืองมั่งคั่ง อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้วก็ยังไม่ได้ ตัวได้กินไข่ดาวสดสดขาวขาวหอมหอมฟุ้งฟุ้ง อย่าลืมบ้านทุ่งที่กินผักบุ้งแกงคั่วจะสาวงามทรงอย่าไปลงตามัวไปคว้ามามัวระวังตัวหน่อยนะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนา ช่วยส่งข่าวมา ล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากโต้บ้างเนอะ อย่าให้คอยเก้อนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมาย้ำน้ำใจ หากพา มาได้ แต่อย่าให้สวยเกิน สุดยอดมาก เป็นการกระตุ้นหน่อยจะได้ไม่ง่วงนอนนะฮะ เก็บเงินได้เท่าไรแล้วพี่ ลุงมาป้ามีพ่อของพี่บนหา เมื่อไรพี่จะกลับบ้านนะ ช่วยส่งข่าวมาล่วงหน้าจะได้ไหม หากพี่กลับมาซื้อผ้าตาตาฝากน้องมั่งนะ อย่าให้คอยเก้อนะพี่อยากมีเสื้อใหม่ อย่าพาหญิงงามกลับมายามน้ำใจ หากพา มาได้ แต่อย่าให้ สวย เกิน นี่แหละก็ต้องให้ได้มีส่วนร่วมกันบ้าง เพราะว่าสังเกตได้ไม่ใช่อะไรนะฮะ เพราะว่าแฟนๆแฟนคลับของโต้เนี่ย ก่อนหน้านี้ก็คือมีงานติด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 กันมาหลายวันเนาะแล้วก็อาจจะด้วยช่วงอายุวัยด้วยอะไรด้วย เรี่ยวแรงก็เริ่มอาจจะเริ่มถดถอยลงไป <laughs> แซวหยอก แต่เรื่องจริงทั้งนั้นเลย